หัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา ถ้าสักปุ๊บเข้าบ้านแม่จะต้องด่าแน่นอน อยู่ข้างหลัง
อืม
รูปแบบรูปรูปแรกเป็นรูปแม่นะครับ
อืม
รูปแม่แล้วก็อยู่ในกรอบเวอร์ซาเช่
อืม
แล้วก็หัวเนี่ยเป็นงูเหมือนเวอร์ซาเช่เลยแต่หน้าเป็นรูปแม่
อืมแล้วนี่รูปอะไรเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงปะ
อ่า อ่ะอันรูปเก่ง <laughs> เก่งปล่อยผม
รูป อ๋อรูปเก่ง
เก่งปล่อยผม
อันนี้คืออะไรอ่ะผีเสื้อ
อันไหนครับ
เนี่ยอันเนี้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 ย
อันนี้เดวิดโบวีครับ เดวิดโบวีเป็นแบบศิลปินที่ชื่นชอบเพราะเขาเป็นแฟชั่นด้วยอันนี้งู
อันนี้ตัว อ๋อ
สวยดีก็เลยสัก บางคนบอกว่าต้องมีความหมายแต่บางทีมันก็สวยก็อยากสัก อันนี้สักนางรำ
นางรำ
อันนี้จะเข้
จะเคที่เป็นเครื่องดนตร
ใช่ที่
ีอ่ะ
สิบสี่เหรียญทองนะครับ
สิบสี่
ห้าชิ้นสุดท้ายของโลกนะครับสองพันสิบหกเก่งนะเชียนะครับกระดิกแงงแงงแงงเนาะ
นึกคือหนึ่งสี่งวดนี้นะคะหนึ่งสี่หกกลับเอาบนล่างหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้พายยักษ์คือเวลาเราสักยักษ์เนี่ยมันจะเหมือนโจ๊กเกอร์เห็นไหมเอามาคาดที่ปาก
อืมอืมอืม
แต่ว่าเราสักยักษ์ทั้งทีเราก็จะไม่อยากให้มันแบบธรรมดาน่ะเราก็เลยเป็นยักษ์แลบลิ้นออกมาแล้วก็ยักษ์เป็นเจาะลิ้น
ทุกอย่างก็
แน่ยักษ์เป็นเจาะลิ้น
เออทุกอย่างก็มีมีความหมายดีเนาะก็แบบ
ใช่แล้วประเทศไทยนะเพราะเรารักแล้วก็
อันนี้อันนี้ต้องสักเพิ่มได้อีกไหม
เฮ้ยพูดถูกตรงเวลาเป๊ะเลยพี่บิ๊ก
อยากสักเพิ่มเนี่ยเหรอ
เปล่าพรุ่งนี้ผมไปไปเติมลายสัก
อ๋อพรุ่งนี้ไปเติมลายสัก
เพราะว่าผมสักในสักตรงนี้ด้วยนะด้านข้างสีข้าง
เออเออเออ
ก็คือ ก็คือตรงเนี้ยทั้งทั้งทั้งสีข้างนั้นเนี้ยสักหมดเลย
จริงๆแล้วมันคือเจ็บมันเนาะไม่เจ็บใช่ป่ะ
เจ็บ <laughs> มันเป็นความเจ็บ
อ๋อเป็นคนซาดิสชอบความเจ็บ
มันเป็นความเจ็บที่สวยงามนะครับ นั่นนะครับมันมันมันเป็นศิลปะของความเจ็บอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
อืมอืม
แต่แต่บางคนก็บอกนะ อันนี้เคยเคยคุยกับกับกับครูบาอาจารย์นะน่าจะเป็นแบบความเชื่อส่วนบุคคลนะบอกเลยความเชื่อส่วนบุคคลเห็นไหมโยงเข้ามูอีกแล้ว
ความเชื่อสุด
อาจารย์เชียงบอกว่ามันเหมือนเป็นแบบเหมือนหนังงูไหมคือเขาบอกว่าคนที่นับถือพญานาคอะไรแบบนี้ก็จะ feel แบบว่า ชอบแบบว่าให้ตัวลายๆน่ะไม่รู้แกแกแซวเล่นหรือเปล่านะแกบอก
อ๋อ อื
ก็เลยลายลายไปแล้วเราก็ยังชอบอีกนะก็คือสักแล้วเราก็อยากจะสักเพิ่มอีกสักเพิ่มอีกเลย
ม อืมก็ดีนะเวลาแบบ เป็นอะไรไปก็จะจำได้ <laughs> ว่าอันนี้เป็นเป็นใคร
ไม่แล้วแล้วเมื่อก่อนนะก็จะสักสักเป็นลายที่มันเป็นยันก็มีนะครับ
อ๋อ
แต่หลังๆเนี่ยพอเราเริ่มสักยันแล้วเราก็จะรู้ว่าบางทีเราต้องการความสวยมากกว่าพุทธคุณเพราะบางทีพุทธคุณเนี่ยเรารักษายากนะรอยสักนะ รอยสักจะรักษายากกว่าศาสตร์อื่นๆเพราะว่า
อืม รอยสัก
มัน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 หลายเรื่องมากเลยเรื่องเรื่องรอยสักการรักษาพุทธคุณให้อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็บางทีรอยสักเนี่ยถ้าสักเป็นพุทธคุณเนี่ยเขาจะใช้สักเข็ม สักเข็มมันเนี่ยปักปักปักโคตรเจ็บเลย ฝั่งเนี้ยสักเข็ม ฝั่งนี้สักสักไอสักเครื่อง ก็เลยเอาหลังๆเป็นสักเครื่องแล้วก็เลือกลายที่เป็นยันเอา
อืม
นะครับ มีหมดตรงนี้ตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนั้นไม่มีนะครับหาอยู่ไม่รู้มีอาจารย์ไหนสักบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่หาให้ เดี๋ยวพี่สักเอง
ก็เหรอ
ไปเรียนมาแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ